ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีธนูนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดี นะ เราจะเรียกว่าตนุ ดาวพฤหัส
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับ หลักสูตร สอง เดือนนะครับ ก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับ เรียนตอนหนึ่งทุ่ม นะครับไปจนถึงสามทุ่มนะครับ เรียนอาทิตย์ละสองวันนะครับ วันละสองชั่วโมงก็เท่ากับว่าสี่ชั่วโมงนะครับ เดือนหนึ่งก็เรียนสี่ครั้งก็เท่ากับว่าสิบหกชั่วโมง เราเรียนสองเดือนก็เท่ากับว่าสามสิบสองชั่วโมง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริม เหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลย หลักสูตรสองเดือนราคา ห้าพัน บาท จ่ายเต็มจำนวน ห้าพัน บาทสำหรับเรียนสองเดือน สามสิบสองชั่วโมง ผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ในภพไหนเรือนไหนจะเป็นการบอกเหตุเรื่องราวว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์คนในครอบครัวความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับนะการศึกษาก็ได้ ไปอยู่ในภพไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในเรือนที่ดีงามมากเขาเรียกว่าตนุ วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคก็แปลว่าโชคของราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองก็แสดงว่าเอาละตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของไอเดียจินตนาการบุตรหลานลูกหลานนะถ้าเป็นในเรื่องของการปกครองก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ นะครับนะหลักการอะไรต่างๆสามารถปกครองบุตรหลานลูกหลานได้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นช่วงที่เราเองคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับคิดค้น ทำบางสิ่งบางอย่างอ่ะให้วิถีชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองนะครับนะเป็นประมาณนี้นะและจะเด่นในเรื่องของการจินตนาการในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีงามอีกภพเรือนหนึ่งยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับเราจะเรียกว่าพันธุ นะพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ปุตตะแปลว่างอกเงยก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับจะมีการลงทุน นะครับนะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะสามารถแปลสภาพหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองนะจะซื้อเข้าจะขายออกได้หมดเลยนะครับนะก็จะโดดเด่นนะครับสำหรับคนที่ ซื้อมาขายไปพวกรถพวกรถมือสองนะครับที่ดินหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เนี่ยจะช่วยเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาหลักทรัพย์ให้เจริญรุ่งเรืองงอกเงยนะครับนะได้พระแม่มหาการีนะครับนะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าเต็ม steam นะครับแน่นอนครับ เป็นเทวีแห่งสงครามเนาะก็สามารถที่จะสู้รบตบมืออะไรกับใครได้หมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะเขาเรียกเป็นคนที่กล้านะครับนะกล้าที่จะลุกไปข้างหน้ากล้าที่จะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใช้ปัญญานะครับในการแก้ไขปัญหานะเราจะสังเกตว่าท่านเนี่ยสู้กับอสูรและอสูรเนี่ยพอเลือดตกลงพื้นนะก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ท่านก็เลยกินเลือดซะเลยนะอันนี้คือบ่งบอกถึงปัญญานะแต่พอกินมากไปหน่อยก็กลายให้ท่านคลั่งได้นะกระทืบโลกเกือบพังนะพระศิวะก็เลยต้องมานะครับมาเตือนสตินะก็เปรียบเหมือนว่าเอาล่ะบางครั้งเราจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ให้ฟังคนอื่นบ้างแค่นั้นเองหลักเกณฑ์ก็คือว่าจะทำอะไรไอเดียจินตนาการถ้าเราทำไปนะถ้าติดขัดอะไรก็ปรึกษาผู้รู้นะครับหรือนะครับเรายังไม่ทันปรึกษาผู้รู้เขามาให้คำแนะนำอะไรเราก็รับฟังนะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนู่นนี่นั่นแหละก็ประมาณนี้อย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปแล้วก็อย่าอย่าหลงผิดอย่าเข้าใจผิดนะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะครับถ้าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขนี้ก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะในมุมดีก็คือว่าเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถมากๆเลยนะครับถือว่าดีนะฮะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะนะฮะที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะที่แปลว่าสิ่งดีงามที่แปลว่าความชำนาญการพิเศษนะครับนะก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงนะครับที่ ชาวราศีธนูเนี่ยจะประสบผลสำเร็จดีมากเลยเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเพราะว่าดาวความสำเร็จเนี่ยนะครับไปแจ็คพอตแสดงผลอยู่ในเรือนของนะครับการเงินในราศีมังกรตั้งแต่วันที่สิบห้า นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีก็แสดงว่าชาวราศีธนูเนี่ยถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆนะฮะสำหรับชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินนะครับจะ ทำเรื่องนะครับซื้อนู่นซื้อนี่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับถ้าเราไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรืออะไรนะก็สำเร็จได้โดยง่ายนะครับถ้าเครดิตเราไม่เสียเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเรื่องต่างๆได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะครับนะเอ่อไพ่ใบนี้จะได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับจากคนที่เป็นใหญ่ในองค์กรบริษัทนะครับ คุณสามารถเข้าหาระดับบิ๊กบอสได้ระดับหัวหน้าได้ คือเข้าหาระดับสั่งการแล้วกันนะครับในเรื่องที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณสามารถเข้านะครับถึงเขาได้โดยตรงเลยนะครับเพราะอิทธิพลของดาวเจริญสุภะไปกระดุมพระแปลว่าเป็นคนที่มีโอกาสมากนะครับคนอุปถัมภ์มากแล้วมาได้ไพ่ใบเต่านะครับไพ่เต่าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะเป็นไพ่แห่งความมั่นคงก็แสดงว่าถ้าเราเข้าหานะครับคนที่มีความมั่นคงให้ตัวเราได้ก็สามารถที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะครับก็ลองดูซิว่าในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมีใครที่พอที่จะ เอ่อเป็นหนึ่งในใจของคุณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของความพึงพอใจในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้จะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะไพ่ใบนี้ นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าผู้เป็นใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคาร นะครับดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกนะฮะเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าเสียหาย กักขังจองจำนะครับแล้วก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือโลกส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่านะครับดาว พระอังคารนะถ้าเป็นทักษะที่ดีนะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับมานะครับทับลัคนานะครับ ปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาก็แสดงว่าเราเองเนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือนะครับจากลูกน้องจากบุตรหลานนะครับนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยจะได้รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะอาจจะมีคนมาเสนอนู่นนี่นั่นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งใหม่ๆวิ่งเข้ามาหาตัวเรานะครับทีนี้เราจะกล้าหรือเปล่าเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันนะครับคุณก็ต้องกล้านะครับในส่วนที่สามารถทำให้เขาเห็นได้ว่าเราเป็นคนมีศักยภาพเพราะดาวอังคารไม่ใช่ดาวที่พูดนะครับแล้วจะสำเร็จนะ ดาวอังคารไม่ใช่ดาวที่ใช้ปัญญาแล้วจะสำเร็จดาวอังคารคือดาวต้อง แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นความขยันขันแข็งให้นึกสภาพนักรบ อังคารคือนักรบเป็นเทพสงครามเออนะครับนั่นหมายถึงว่าจะทำอะไรต้องพูดต้องต้อง เข้าหามันไม่เชิงพูดหรอกเขาเรียกว่า action ให้เห็นนะประมาณเนี้ยนะกระทำให้เห็นนะมีอะไรยังไงก็พูดบอกเจรจาได้เลยกับบุตรหลานลูกหลานนะครับหรือมีไอเดียจินตนาการอะไรยังไงก็ต้องนำเสนอให้คนรู้ว่าเราทำอะไรยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญแล้วเกินคุณมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจร นะครับ ก็ดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาแทน วินาศมาทับลักษณ์อ่ะ ให้เรามาระวังเกี่ยวเรื่องของการพนันนะครับอบายมุขต่างๆหรือความมัวเมา นะครับเพลิดเพลินอะไรต่างๆแล้ววินาศทับลักษณ์แล้วมาจาก เจ้าเรือนปุตตะด้วยเนี่ยมักที่จะเกิดจากความคึกคะนองประมาทเลินเล่อในการใช้ชีวิตอันนี้ให้ระมัดระวังแล้วกล้าบ้าบิ่งเกินไปอ่านั่นหมายถึงว่าทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ยังไงก็สุดแท้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของหลักความเอ่อมีหลักเกณฑ์อ่ะเออมีหลักเกณฑ์มีเหตุผลมีที่มาที่ไปไม่ใช่นั่งนึกเองเออเองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องมีหลักเกณฑ์มาสนับสนุนอ่ามุมมองความคิดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับถึงจะไม่มีปัญหานะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหปล่อยปละละเลยแล้วอันนี้งานงอกเลย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่นะครับเขาเรียกว่าเป็นไพ่พระนางยมุตาเทวีนะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่แม่น้ำอันดับสองของอินเดียอันดับหนึ่งก็คือพระแม่คงคาแต่พระแม่คงคาเนี่ยขี่จระเข้จะไม่เหมือนกับพระแม่ยมุนาเนาะพระแม่ยมุนาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเป็นกันเองนะครับแล้วก็จะได้มิตรภาพที่ดีนะเราจะสังเกตว่าท่านเนี่ยนั่งปลาตัวใหญ่แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับกระโดดอย่างมีความสุขนะครับนั่นหมายถึงว่าเราให้ความอบอุ่นการปกครองบุตรหลานด้วยความเมตตา นะครับนะถ้าเราเป็นคนนิสัยประมาณนี้ก็จะมีลูกหลานบุตรหลานเข้ามาหาเรา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเองเป็นคนที่ เอ่อคนไม่ค่อยเข้าหานะก็ลองเปลี่ยนทัศนคตินิดนึงเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะลองดูซิว่าคนที่ นะคนเข้าหาเนี่ยเขามีจริตนิสัยยังไงนะครับแต่จริตนิสัยเนี่ยเอาละแน่นอนถ้าเราเป็นผู้ให้ใครๆก็รักเราแต่มันมีเงื่อนไขว่าเราให้แล้วเราต้องไม่ทุกข์นะถ้าให้แล้วเราทุกข์ก็ถือว่า คนที่ได้รับเขามีความสุขไง แต่เราเป็นทุกข์เราก็ไม่โอเคนะครับมันจะต้องวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับนะถึงจะดีกับเรานั่นก็หมายถึงว่าความสนิทสนมความเข้าอกเข้าใจจะนำพามาซึ่งความสำเร็จของคุณนะครับไพ่ก็ มาเตือนประมาณนะครับนะอ่าต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะฮะในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนนะฮะเราจะเรียกว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับนะก็ในช่วงของวันที่เก้านะจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ด เนี่ย นะครับก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมาถึงตัวเลยนะและได้ตำแหน่งที่ดีงามเราจะเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับอุดมเกณฑ์คำว่าอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ก็แสดงว่าเราเองเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาแล้วค่อนข้างที่จะฟังเรา นะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งประปะแปลว่าขาดตอนก็แสดงว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาพร้อมที่จะฟังมุมมองความคิดเห็นของคุณนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีโครงการโปรเจกต์หรืออะไรยังไงเกี่ยวเรื่องงานที่มันเกี่ยวเรื่องของการร่วมหุ้นเขาพร้อมที่จะคุยคุณคุณก็ไปเตรียมงานให้ดีเตรียมแบบแผนเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรให้ดีนะก็จะประสบผลสำเร็จถ้ามองในเรื่องของความรักด้านเดียวก็จะเป็นช่วงที่เราจะเนื้อหอมจะมีคนเนี่ยแวะเวียนเข้ามาหาเรานะพอสมควรนะก็อาจจะชอบบุคลิกลักษณะหรืออะไรยังไงนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออยู่ในระบบงานสายงานนะครับก็จะทำให้มีคู่ครองหรืออะไรยังไงได้เช่นกันนะครับก็ถือว่านะในมุมดีถือว่าโอเคนะครับแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงบางครั้งเนื่องจากว่าไปเจอกับดาวอังคารที่มาจากเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าลับๆไปเจอกับดาวอังคารที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะนะครับที่แปลว่ารักครั้งใหม่เนี่ยนะก็อย่าเพิ่งวางใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะบริสุทธิ์ผุดผ่องในลักษณะที่ว่าเป็นโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นอาจจะยังไม่จบไม่เคลียร์ยังเป็นลักษณะแค่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วงอนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องโลก โลกสองใบก็ได้นะหรือมือที่สามอันนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะเอาละอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนการงานการงานถึงตัวอันนี้ดีนะเขาเรียกว่ากรรมทับรักนะครับจะเป็นคนที่ มีคนเนี่ยให้ความสำคัญนะครับนะในความสามารถของเรา เกี่ยวกับเรื่อง วิชาการความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราถนัดนะครับถ้าเราเป็นผู้ชำนาญการด้านไหนเนี่ยนะครับก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาเรานะเขาเรียกว่าความถนัดของเราเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของการงานและจะเป็นช่วงที่งานเนี่ยมาถึงตัวเราเยอะ นะครับเราก็ลองดูซิว่างานที่เข้ามาเนี่ยแปลเป็นเงินได้ไหมเออถ้าแปลเป็นเงินได้ก็บริหารจัดการไปแต่ถ้าเกิดเป็นงานลักษณะเผือกร้อนหรือเป็นงานลักษณะที่ไหว้วานอันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ก็สามารถผ่านพ้นด้วย ได้ด้วยการสื่อสารเพราะว่าดาวนี้คือดาวพุธ ดาวพุธคือดาวสื่อสารถ้าเราสื่อสารดีเราก็อาจจะไม่เสียเปรียบนะครับแต่ถ้าเราสื่อสารไม่ดีเราก็อาจจะโดนเป็นลักษณะเอ่อวานหรือหรือหรือหลอกใช้อะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังหน่อยเอาละแต่ในเรื่องงานดีนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีความสามารถก็จะมีคนมาเอ่อเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะครับจีบจีบเราไปทำงานร่วมด้วยอะไรเงี้ยนะมีการยื่นข้อเสนออะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์เหมือนกันก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียเลยไม่ได้เสียหายเดี๋ยวเราไพ่ดินะครับไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่พระศิวะ ก็ให้ชั่งน้ำหนักนะว่าที่ใหม่ที่เก่าเนี่ยมันยังไงถ้าอยากไปจริงๆอะนะ ลองดูซิดูด้วยปัญญาซิว่าเพราะว่าทำไมต้องบอกดูด้วยปัญญาเพราะพระศิวะเนี่ยท่านนั่งสมาธิแล้วก็มีแสง นะแสงนี่เขาเรียกว่าปัญญา นะครับถ้าเรามีปัญญาแล้วเราก็คิดพิจารณาแล้วนะบวกลบคูณหารเนี่ยโอเคที่ใหม่ดีกว่าเราก็ไปได้ นะครับหรือที่เก่ามันมีปัญหาหนักก็ลองพิจารณามันมีปัญหาจากเรื่องอะไรสมมติมันมีปัญหาเรื่องคนเรื่องการปกครองอ่าอันนี้ยังพอไหวหน่อยแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องยอดนี้พูดยาก นะเช่นกำหนดยอดต้องได้ยอดเท่านี้ปิดยอดเท่านี้โอ้โหนี่พูดยากแต่ถ้ามีแค่ปัญหาบุคคลทะเลาะไม่ชอบหน้ากับคนนึกคนอันนี้ยังพอไหวนะเพราะเจอทุกที่แหละแต่ถ้ามียอดเข้ามาเกี่ยวข้องนะเออถ้ายอดไม่ได้เท่านี้ไม่ได้โบนัสไม่ได้เงินเดือนไม่ได้โอ้โหอันเนี้ยเครียดนะก็ต้องใช้สตินะครับนะพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปในลักษณะไหนนะครับนะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการตรองด้วยเหตุผล นะครับนะตรองด้วยเหตุผลเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วคุณก็จะเจริญก้าวหน้านะครับนะอ่ะ แล้วก็ดาวพุธย้ายวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภนะฮะเราจะเรียกว่าภพอรินะอริก็แปลว่าอุปสรรค นะครับหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นเรือนดีเราจะเรียกว่าเรือนลาภะที่แปลว่าราบรื่นรายได้สองรายได้สาม นะครับสะดวกโยธิน นะครับแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าลาภะสำเร็จได้โดยง่ายไปอยู่ไหนล่ะก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีธนูนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเขาเรียกว่าลาภะทับรักโอ้โหเจอกระดาวอังคารคู่มิตรด้วยนะครับก็จะส่งผลนะครับเกี่ยวเรื่องของลาภผลโอกาสความโชคดีอะไรต่างๆอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่โชคดีเรื่องอะไรก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกว่าความโชคดีคุณจะเกิดเรื่องนั้นอ่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะดาวพระศุกร์ทับลัคนาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะก็ถือว่าโอเค นะโชคลาภถึงตัวโอกาสอะไรต่างๆมีนะครับนะเขาเรียกเป็นช่วงที่เรามีความโชคดีเข้ามานะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจรให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน นะครับนะเขาเรียกว่าอริมาถึงตัวนะครับแล้วดาวอริไปกุมกับดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับถึงตัวเพราะอะไรลูกหลานบุตรหลานความคึกคะนองระมัดระวัง นะถ้าคนที่ชอบเล่นนู่นนี่นั่นการพนันนะหรือความคึกคะนองต่างๆอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเพราะดาวอังคารท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศในราศีพิจิก นะครับนะดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอริและเป็นคู่มิตรกันเมื่อคู่มิตรกันเจอพบเสียกันก็เลยพากันลงเหวเลยนั่นก็หมายความว่าบางทีอาจจะเจอเพื่อนฝูงหรือคนที่สนิทคนใกล้ชิดชักชวนให้ไปลงเหวอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะก็ให้ระมัดระวังลงเหวยังไงนะครับก็อาจจะชวนไปลงทุนทำนู่นทำนี่นะโดยที่เราเองขาดการไตร่ตรองยั้งคิดนะแล้วก็โดนระบบ นั่นแหละคนโกงของสังคมเล่นงานวิชาชีพต่างๆนั่นแหละเล่นงานระมัดระวังไว้นะครับอ่ะแต่ในมุมดีถ้าไม่ได้เป็นการกินีถือว่าดาวศุกร์ให้คุณ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเอาละไพ่อ่าเขาเรียกได้ไพ่พญาครุฑนะไพ่พญาครุฑนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่นะครับแห่งการ เอ่อต่อรองนะหรือการเข้าหาหรือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามตัวเล็กเข้าไว้อ่อนเข้าไว้ นะเขาแข็งมาเราอ่อนไปอ่านะก็คือพูดง่ายว่า ให้มีบรรยากาศที่ดีต่อกันนะแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปจบกันในเรื่องของผลประโยชน์ที่ลงตัวนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง เราเองเนี่ยนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการนะครับการที่เราคุกเข่าก็คือการนอบน้อมการที่เราให้ดอกไม้นั่นหมายถึงว่าเรายอมรับเงื่อนไขหรือเสนอเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้เราเองนะครับประสบผลสำเร็จอันนี้ในกรณีที่ไม่ได้เสียหายเนาะเป็นเรือนดาวเจ้าเรือนลาภะเนาะก็คือเอาผลประโยชน์ไปให้เขาอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับคุยว่าเออ ทำไมเขาต้องร่วมงานกับเราเรามีอะไรดีทำไมไม่เอาคนอื่นทำไมต้องมาเอาเราคือเราพยายามดึงข้อดีของเราอะ ว่ามีอะไรบ้างนะก็บริหารจัดการไปนะถ้าเรามีดีเราจัดไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอ่อไม่ได้มีดีอะไรเลยหรืออะไรประมาณนี้นะก็อาจจะไปออกเรื่องอื่นแทนนะก็จะมีความโชคลาภอะไรยังไงเข้ามาเหมือนกันนะครับนะส่วนในเรื่องของอลิที่เข้ามาแล้วเป็นการกินีเนี่ยและได้ไพ่แบบนี้ก็คือก็เจรจานะครับเป็นนีมานอมอย่าไปแข็งนะครับอ่อนได้อ่อนนะครับนะก็ ถ้ามันเป็นในลักษณะที่ไม่ได้เป็นเงินนอกระบบนะมันยังคุยกันได้หน่อย นะเพราะว่าถ้าเป็นในระบบของ เอ่อธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้อยู่ นะแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของนอกระบบเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันพูดยากเพราะว่ามันเป็นในลักษณะของอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ มันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ ที่ถ้าบิดนัดเบี้ยวนัดหรืออะไรยังไงมันจะมีปัญหาทางที่ดีก็อย่าไปยุ่งเลยนะครับถ้ามันลำบากหรือมันเดือดร้อนจริงๆลองดูดิว่าหลักทรัพย์ทรัพย์สินเราเนี่ยพอจะแปลเป็นเงินเป็นทอง นะจนมันไม่มีแล้วมันหมดจริงๆแล้วถึงจะนั่นแหะคือคือเส้นทางสุดท้าย นะแต่ยังมีหลักทรัพย์ยังมีอะไรยังไงเนี่ยยังพอเอาไปบริหารจัดการได้ยังจะดีกว่านะครับเพราะว่าลูกค้าผมที่มาดูดวงหลายๆคน นะครับหนึ่งในนั้นเลยคือเรื่องหนี้สินที่มันท่วมตัวนั่นแหละนะครับนะมันมันท่วมจริงนะ <laughs> ก็ให้ระมัดระวังไว้เนาะอ่าไพ่ก็มาเตือนเข้าหานั่นแหละเออนะอ่ะต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกร นะครับในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการเงินนะเราจะเรียกว่ากระดุมพระกระดุมพระการเงิน รายได้กระแสเงินสดนี่แหละนะครับไปอยู่ในเรือนไหนก็อยู่ในเรือนของราศีกุม กระดุมพระก็เหมือนเดิมฮะกระดุมพระวิ่งเข้าอยู่ในเรือนของซาฮะชะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อติดต่อได้เงินการเข้าหานะครับมีอะไรดีก็ใส่เข้าไปโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็คือกลยุทธ์การตลาดนี่แหละนะครับนะสำหรับชาวราศีธนูถ้าเก่งในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดคุณก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะครับเพราะว่าได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากจะซื้อจะขายจะอะไรยังไงได้หมดนะครับนะถ้าการตลาดคุณเก่งนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะให้ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับได้ไพ่วราหะก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จคุณเนี่ยเกิดจากประสบการณ์นะครับที่คุณผ่านพ้นมาแล้วนะไพ่ใบนี้ถูกไหว้วานนะครับให้ไปหาคัมภีร์นะครับที่ถูกมารขโมยเนาะตอนที่พระพรหมเนี่ยเผลอหลับไปในสมาธิ ก็เลยไหว้วานให้พระนารายณ์เนี่ยท่านแปลงเป็นหมูป่าเนาะไปหาสามโลกเลยกว่าจะเจอนะครับแน่ครับก็ต้องแน่นอนอ่ะนะเจอด้วยความเพียรพยายาม นะครับกว่าจะหาเจอก็ล่อเข้าไปสามโลกขนาดนี้นะครับก็แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ เอ่อมันจะมาจากประสบการณ์หรือความรู้คุณเป็นส่วนใหญ่ นะครับจะได้อะไรมาเนี่ยจากความชำนาญการหรือสิ่งที่คุณถนัด นะครับนะถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับไพ่วราหะก็คือเป็นไพ่ที่ไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็ไพ่ลุยไปข้างหน้านั่นหมายถึงว่าเงินเราจะอยู่ในเรือนของสังคมก็แสดงว่าคุณเองจะต้องมีองค์ความรู้นะครับที่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน support ความต้องการของสังคมสังคมต้องการอะไรคุณก็ทำตามนั้นนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีนะครับตามระบบงานตามสายงานของคุณนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูนะฮะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะฮะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากนะครับพี่น้องท้องเดียวกันความสนิทชิดเชื้ออะไรประมาณนี้นะมิตรภาพต่างๆไปอยู่ในเรือนไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าสหชะไปพันธุนะครับจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหานะครับมีมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เข้าหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะครับสามารถที่จะมีเพื่อนฝูงเป็นเจ้าของบริษัทนะครับหรือมีความสนิทสนมกับหัวหน้างานอะไรประมาณนี้ด้วยเหตุผลก็คือสหชะก็แปลว่าสนิทสนมพันธุก็ญาติพี่น้อง นะจะเป็นช่วงที่เราเข้ากับคนได้ง่ายนะครับจะได้ใจคนที่เกิดจาก เขาเรียกว่าจริตที่ตรงกันอ่านิสัยตรงกันอะไรตรงกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะส่งผลเนี่ยให้เราประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการเข้าหานะคบใครเนี่ยก็จะสนิทกับเขาไปหมดนะครับเราจะรู้สึกว่าเออทุกคนเป็นกัลยาณมิตรเรานะครับนะมันก็สามารถคุยเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์อะไรได้ลงตัวหน่อยนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะอ่ะถือว่าดีนะนะครับถือว่าดีนะจะเด่นในเรื่องของมิตรภาพนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับนี้ยังไงนะครับนะก็ได้ไพ่นารัตมุนีเนาะคือไพ่นี้เขาเรียกว่าไพ่เดินทางรอบจักรวาลนะไม่ได้เดินผ่านโลกเลยจักรวาลเลยนะนะเออก็คือในลักษณะของมิตรภาพเนี่ยเรายิ่งมี น้ำใจให้กันมีความปรารถนาดีให้กันมีสิ่งดีงามให้กันเนี่ยจะนิ่มนำพานะครับมาซึ่งความสำเร็จนะครับในลักษณะของการติดต่อจะมีเป็นในลักษณะของการเอื้อประโยชน์ต่อกันเนี่ยนะถ้าเรา เรามีความสนิทสนมหรืออะไรเงี้ยมันจะเอื้อประโยชน์ต่อกันค่อนข้างจะง่ายนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่เรียนรู้กันไปเรียนรู้กันไปยาวๆแล้วก็จะรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะครับก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของการมีมิตรสหายที่ดีแล้วมันจะคุยเรื่องราวอะไรกันง่ายๆให้นึกสภาพอ่ะเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนฝูงกันเป็นคนสนิทกันอะไรเงี้ยเวลามันคุยอะไรมันคุยกันง่ายไงนะหรือเราจะทำธุรกิจธุรกรรมแล้วก็สามารถปรึกษาคุยหารือกันได้นะครับไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและท่านอยากจะให้ผมทำคลิปประเภทไหนนะครับนะก็สามารถนะครับนะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับนะถ้าผมพิจารณาแล้วดีก็จะทำนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเก๋ไก่ดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ